สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำ combo เก้าสิบ combo ในตำนานในด่าน Dead Ahead นะครับ ดังนั้นก็เริ่มกันเลย อย่างแรกที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือ สมในสมองอันดับแรกนะครับ ในสมองของคุณนั้น ห้ามคิดอะไร อย่างเช่นพวกเรื่องงานพวกอะไรแบบนี้ คือคุณห้ามคิดแล้วจากนั้นคุณก็ต้องตั้งใจกับการเล่นครั้งนี้นะครับ แล้วอย่างที่สอง สมมุติว่าคุณ ไม่ชอบเพลงนี้เนี่ยเพลงเนี้ย คุณก็ทำการปรับเสียงลงแล้วคุณก็เปิดเพลงที่คุณชอบ อย่างเช่นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ผมยังไม่ขอเปิดเพลงที่ผมใช้นะ มันติดลิขสิทธิ์นะครับ โอเค งั้นเริ่มกันเลยนะครับ อืมเสียงกันนี้ก่อนเนี่ย ห้ามคิดอะไรครับ แต่ตอนนี้ผมก็ยังคิดเรื่องงานอยู่ แต่ตายบ่อยก็ไม่ต้องแปลกหรอก เพราะว่าผมคิดเรื่องงานอยู่ แล้ว frame rate ก็ร่วงเลยนะครับ โอเค ตรงนี้ผมแนะนำให้ใช้กระสุนค่อนข้างอย่าเปลืองนะครับ เพราะว่ามัน มันเจอศึกค่อนข้างจะ ไอ้ตรงเนี้ย ส่วนมากก็มาก็ คือแบบ ยิงแบบมั่วๆออกมา คอมโบหลังหา ต้องประมาณนี้นะครับ แล้วมาผมมันก็กากตามธรรมชาตินะครับ ไม่ต้องห่วงหรอกว่าทำไมถึง ผม กากเพราะว่าเป็นกับเมาส์เลยนะครับ ตรงนี้คุณต้องค่อนข้างที่จะรีบทำ ถ้าตายบ่อยก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกเพราะ คือคือผมก็คิดเรื่องงานอยู่นะ ตอนเล่น บอกเลยนะว่าผมไม่ได้ทำเก้าสิบคอมโบนานนะ เชื่อหลักด้วย โอ้ยอย่าเลย มันก็ตั้งตายอ่ะ ตรงนี้ผมไม่แนะนำให้ใช้ปืนกลเลยไม่ก็ปืนชักกันก็ได้ ขอให้มีลูกกระสุน เชี่ย อดทนเอาไว้นะครับ เพราะว่า เอ ไอ เกมนี้มันก็โง่ฮะ ตรงนี้ผมผมจะตายเยอะนะเพราะว่าตรงนี้ผมก็จำไม่ได้ เพราะว่าไอ้ตัวพวกนี้มันก็ไม่ได้ใช้ปืนกลแต่มันใช้ปืนไซเรน ตายเยอะก็ไม่ต้องแปลกใจหรอก คอมโบหลุด ต้องตายอย่างเดียวนะครับ ถ้าเกิดคอมโบหลุด เข้ามาตัวหนึ่งจากนั้นก็ฆ่านะครับ ผมว่าจะตัดนะแต่ไม่ตัดดีกว่า สำหรับใครที่นับก็นับไปเลยนะว่าว่าว่าผมตายกี่ครั้งแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะ ผมอยากรู้ว่า ยังไม่ตาย ตรงนี้ห้ามตายนะถ้าเกิดตายนี่คือชีวิตจบนะครับ มาตรงนี้นะ ซึ่งก็ค่อนข้างน่าจะง่ายนะ ตรงนี้ก็จะใช้ความเร็วสักนิดนึง และ frame rate นี่ก็ห้าม lag นะ ถ้า lag นี่บางคนนี่ก็ถึงกับโอ้สุดแล้ว ลืมดู combo อ่ะ บอกแล้วนะครับไม่ได้ทำงานเก้าสิบ combo และผมก็ทำได้มากกว่านั้นแค่หนึ่ง combo นะครับ คุณคงไม่ต้อง คุณก็คิดซะว่าดูผมมันมานั่งทำเก้าสิบ combo แล้วกัน ตายครับ ไม่คือแล้ว frame rate มันก็ร่วงบ่อยด้วยนะ ไม่ให้คลิปนี้ยาวนะ ว่ากะว่าจะตัดนะ ไม่ค่อยอยากตัดนะผม คลิปแบบเต็มๆลงแล้วก็ ช่วงนี้เวลาว่างก็เริ่มเยอะแล้วนะ โคตรเปิดเทอมนี่เวลาอัพคลิปนี่โคตรเยอะเลยนะครับ แต่เวลาเล่นนี่แม่งโคตรน้อย โอ้ยหนักนะครับ นั่นแหละครับเก้าสิบ combo ประมาณนี้นะครับนั่นผม เพลงนี้ไม่ติด combo ไม่ใช่ เพลงนี้ไม่ได้ติดลิขสิทธิ์หรอกผมก็หวังว่า combo ไม่ใช่เก้าสิบหรือเปล่า เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยนะครับว่าเก้าสิบ combo ได้ คลิปอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วเราก็จะมาดู combo ด้วยกันว่าใช้ก็ ว่าใช้ตามว่าใช่เป็นไปตามที่ผมคิดหรือเปล่า ผมขอข้ามได้ไหม เพราะเดี๋ยวเวลาคลิปมันยาวนะครับโอเคครับก็ดูตามนี้เลยนะครับว่า เก้าสิบ combo ได้ขนาดนี้ ก็ ประมาณนี้นะครับ ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกด subscribe and like ด้วยนะครับแค่นี้นะครับ